Hino Smart Driver สวัสดีครับ ในช่วงฤดูฝนแบบนี้ ผู้ใช้รถใช้ถนนหลาย ๆ ท่าน ก็ยังคงต้องขับรถฝ่าสายฝน เพื่อไปปฏิบัติงานหรือยังขนส่งสินค้ากันอยู่ แต่จะเดินทางอย่างไรให้ปลอดภัย ไปชมเทคนิคการขับขี่ปลอดภัย บนพื้นถนนเปียกน้ำและถนนลื่นในแบบฉบับของ Hino Smart Driver กันเลยครับ อย่างที่ 1 ตรวจเช็คสภาพรถก่อนออกเดินทาง โดยเฉพาะลมยางไม่ให้แข็งหรืออ่อนเกินไป เพราะถ้าแข็งหรืออ่อนเกินไป ยางจะสัมผัสกับผิวถนนได้ไม่เต็มหน้ายาง และในกรณีที่ต้องขับรถลุยพื้นถนนที่มีน้ำขัง รถอาจจะเกิดอาการเหินน้ำได้ทำให้รถเสียการควบคุมและอาจเกิดอุบัติเหตุได้ อย่างที่ 2 เปิดไฟหน้ารถเสมอ โดยใช้ไฟต่ำเพื่อช่วยให้มองเห็นสิ่งต่างๆ บนท้องถนนได้ชัดเจนยิ่งขึ้น และช่วยให้รถคันอื่นมองเห็นรถของเราได้จากระยะไกล 3. เปิดใบปัดน้ำฝน โดยปรับระดับความเร็วของใบปัดน้ำฝน ให้สัมพันธ์กับความแรงและปริมาณของน้ำฝนที่ตกลงมา 4. ไม่ใช้ไฟฉุกเฉินขณะวิ่ง เพราะจะทำให้รถที่วิ่งสวนมาและวิ่งตามหลัง ไม่รู้ล่วงหน้าว่ารถของเราจะเลี้ยวซ้ายหรือขวา 5. ลดความเร็ว ใช้ความเร็วที่เหมาะสม เพื่อเพิ่มความระมัดระวังให้มากเป็นพิเศษ 6. ให้ทิ้งระยะห่างจากรถคันหน้าให้มากขึ้น เพราะสภาพพื้นถนนที่เปียกลื่น ต้องใช้ระยะทางในการหยุดรถหรือเบรกเพิ่มมากขึ้น 7. หลีกเลี่ยงการแซง แต่ถ้าหากจำเป็นก็ควรจะประเมินสถานการณ์ให้ดีก่อนที่จะแซง 8. ห้ามเหยียบเบรกจนล้อล็อก เพราะอาจทำให้รถพลิกคว่ำหรือหมุนได้ ควรลดความเร็วใช้เกียร์ต่ำจนกว่ารถจะทรงตัวได้ แล้วจึงค่อยเหยียบเบรกเพื่อหยุดรถ 9. ไม่หักเลี้ยวกระทันหัน เพราะถ้าหักเลี้ยวกระทันหัน โดยเฉพาะบนพื้นถนนที่ลื่นแล้ว อาจทำให้รถหมุนหรือพลิกคว่ำได้ 10. ใช้เบรกไอเสีย เพิ่มเติมจากเบรกเท้า เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการชะลอรถให้ดียิ่งขึ้น อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe หรือกดกระดิ่งไว้เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ของ Hino Smart Driver นะครับ